เกาะวัตถุไปเรื่อยเกาะวัตถุเพื่อหาความสุขเข้าใจปะถ้าคนมีเงินก็ซื้อของเต็มบ้านแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเวลาซื้อเสร็จปุ๊บความสุขมันจะมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งมองเสื้อตัวใหม่เคยมีอารมณ์นี้ไหมมองเสื้อตัวใหม่ๆที่ซื้อมาด้วยอารมณ์มีความสุขผ่านไปวันหนึ่ง2 วันกลับมาเหมือนเดิมแล้วความรู้สึกความสุขหายซื้อใหม่อีกเกาะไปอีกแสวงหาวัตถุเพื่อสร้างความสุขให้แก่ตัวเองสร้างความสุขให้เรื่อยๆด้วยกับการไปเกาะกับวัตถุเกาะเกาะเกาะไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าไปเกาะแป๊บหนึ่งความสุขหมดไปเกาะแป๊บหนึ่งความสุขหมดแล้วมันจะพอได้ไงถ้าคนจนก็คนจนก็ไปเห็นคนรวยก็อยากจะอิจฉาไงอยากจะเป็นคนรวยก็ต้องไปปล้นบ้างอะไรบ้างถูกไหมก็อิจฉาเขาไงเขามีความสุขกับวัตถุแต่สำหรับผู้ศรัทธาไม่ใช่ความสุขไม่ได้อยู่ตรงนั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์อันนะฮ์ลูซูเราะห์ที่16อายะห์ที่97ใครก็ตามที่ปฏิบัติความดีไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงความดีก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีและเราก็ปฏิบัติตามไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะและเขาปฏิบัติคือเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ด้วยเป็นมุมินด้วยเราจะประทานชีวิตที่ดีให้กับเขาอัลลอฮ์จะประทานชีวิตที่ดีให้กับเขาถ้าใครปฏิบัติสิ่งที่เป็นความดีที่อัลลอฮ์บอกเป็นความดีนะและศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะเราจะประทานชีวิตที่ดีให้เขาและแน่นอนเราจะตอบแทนพวกเขาซึ่งรางวัลของพวกเขาที่ดียิ่งกว่าที่พวกเขาได้เคยกระทำไว้ชีวิตที่ดีนี่คืออะไรที่เราจะให้อะไอเราไปมองวัตถุไงปัญหามีวัตถุอยู่ในใจอยู่แล้วเวลาบอกอัลลอฮ์จะให้ชีวิตที่ดีก็เอาชีวิตที่ดีที่อัลลอฮ์บอกไปเกาะกับวัตถุแล้วเวลาไม่เห็นวัตถุก็บอกว่าเอ้าไหนชีวิตที่ดีอยู่ไหนก็เราไปตั้งผิดตั้งแต่แรกแล้วไปเอาชีวิตที่ดีที่อัลลอฮ์พูดถึงเนี่ยไปเอาวัตถุมาแทนสบายๆแต่อัลลอฮ์ไม่ได้พูดวัตถุอัลลอฮ์บอกชีวิตที่ดีคำถามคือชีวิตที่ดีคืออะไรชีวิตที่ดีที่อุลามะอธิบายก็คือชีวิตที่มีจิตใจที่รู้สึกมีความสุขพอเพียงมีความสุขต่อให้ร่างกายทุกข์ก็ตามต่อให้ร่างกายทุกข์ก็ตามมนุษย์เนี่ยมันสุขอยู่ที่ใจจำไว้อัลลอฮ์จะให้ใจมีความสุขและถ้าใจมีความสุขอ่ะมันจะมีอะไรเกินไปกว่านี้ล่ะมนุษย์อ่ะมนุษย์เนี่ยต้องการความสุขนะครับในความเป็นจริงอ่ะไม่ใช่ต้องการทรัพย์สินนะต้องการความสุขแต่มนุษย์คิดว่าถ้ามีวัตถุมีเงินเยอะมันจะนำมาซึ่งความสุขแต่มันเป็นความสุขจริงแหละแต่มันเป็นความสุขที่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายก็ต้องไปหาใหม่หาใหม่หาใหม่อย่างที่ผมบอกตะกี้แหละแต่ความสุขที่อัลลอฮ์จะให้เนี่ยมันยั่งยืนเลยอัลลอฮ์จะประทานความสุขความพอเพียงรู้สึกพอเพียงรู้สึกมีความสุขอิ่มเอิบอิ่มใจกับชีวิตที่เป็นอยู่พอแล้วจบแล้วมนุษย์ต่อให้นอนบ้านเล็กๆก็ตามถ้ามีความสุขเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับคนที่อยู่ในปราสาทหลังใหญ่ๆบ้านหลังใหญ่ๆแต่ใจเนี่ยรุ่มร้อนไปด้วยความทุกข์สารพัดจะเทียบกันได้ยังไง